ครับผมหวัดดีมาพบกันอีกแล้วเนาะเออเดี๋ยววันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝาก ก็เมื่อ เมื่อทริปที่แล้วประกาศรับสมัครแฟนหนึ่งอัตราใช่ปะอันนี้นะ อันนี้นะ ถ้าถ้ามาเป็นแฟนเดี๋ยวจะซื้อ ไอโฟน ให้หนึ่งเครื่อง เออ เอาโปรโปรโฟเอ่อ สิบสอง Pro Max เหรอ อ่า ก็คือ มันทำอะไรได้ใช่ไหม ไม่จำเป็นต้อง iPhone Pro Max ก็คือ iPhone เนี่ย ที่รุ่นอัพอัพขึ้นมาหน่อยเนี่ย เราสามารถจะเช็คได้ ว่าแฟนเราเนี่ยอยู่ตรงไหน ไปทำอะไรมาเมื่อไหร่ อ่า อยากรู้ใช่ไหมครับ ไปชมกันเลย
ไปที่ การตั้งค่าเห็นไหมครับ นั่น การตั้งค่าปั๊บ อยากเราไปที่ความเป็นส่วนตัวเห็นไหมครับ นี่ความเป็นส่วนตัวป้าบเข้าไป เสร็จไปที่บริการหาตำแหน่ง อ่า อันบนสุดเลยเห็นไหมครับ ป้าบเข้าไป พอ พอเห็นแล้ว เราเลื่อนลงไปที่บริการระบบเห็นไหมครับ ปั๊บ อ้าว พอขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะเห็น ตำแหน่งที่สำคัญ ป้าบเข้าไป ต้องใส่รหัสนะ ปุ๊บ เราก็จะรู้เลยเขาอยู่ที่ไหน อ่า เมื่อวันที่นี่ เมื่อวันที่สี่พฤษภาถึงยี่สิบสองพฤษภาอยู่ตรงไหน อ้าว มันบอกเราอ่ะ ดูดิ ตั้งแต่ อ่า ตรงนี้ขับรถหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไป ไปตรงนี้มา ไปตรงไหนมา โอ้โห ใช้เวลาขับรถเท่าไหร่ รู้หมดเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไง ก็คืออ๋อทราบเทคนิคดีๆของของอ๋อว่าเราอยากจะรู้ว่าตรงไหนอ่าเขาอยู่ตรงไหนเนาะ ก็สามารถเช็คได้ ก็คือเอาเอาความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับถามว่าทำไมหน้าใสเหรอ นี่นี่นิดนึง นี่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  คือแพลงก์ตอน แพลงก์ตอน แถมยังไม่พอ ยังมีอ๋อว่านหางจระเข้เมือกหอยทาก ใช้แล้วสิวยุบหน้าใส อ่า สี่สิบสองแล้วนะ จะสี่สิบสามนะครับ ถ้ายังไงลองลองใช้ดู ก็ละแปดสิบเก้าบาทเท่านั้น ใช้ได้นานด้วย ผ่าสี่ซีกเลย ใช้ได้เป็นเดือน อ่ะฮะ